สวัสดีครับชาว Room Tour วันนี้พามาลุยงาน B-Bep ครั้งที่ 5 เป็นไงไปชม go นี่ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ณงาน B-Bep 5นะครับทุกคนกำลังตอนนี้ กำลังจะใกล้พิธีเปิดนี่คือ Shady Style Exotic นะครับเป็นฟาร์มของน้องบอมนะครับไปดูได้ที่ EP 4 ของ Room Tour มีฟาร์มอยู่ที่นครปฐมและ Exotic Cafe นะครับ ไปหากินได้เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเมาได้ตีหนึ่งตีสองเกมกงเกมการ์ดมี เชดโดนะครับของพี่ออสเอ้ยไม่ใช่พี่เอฟของเราเอง ทีเด็ดในปีนี้เขาบอกว่าเป็น Krypton DG มาดู Krypton DG ดีกว่า ดูทีเด็ดเลยครับนี่ครับ Krypton DG เจ้าของมาอยู่
ใช่เปล่า
ใช่ดิแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อ่า
แพนไปดีดีมากดีมากบางส่วนนะครับ แล้วก็จะเป็นโซนต่อไปนะครับจะเป็นของทาง Mob Maker นี่ Mob Maker อันนี้จะเป็น combo อันนี้ combo อะไรเปล่า
คอมโบยังไม่ชัวร์เลยยังไม่ติด
ใช่ Stranger อะไรไม่เหรอ Stranger YB คาวเหรอเผื่อใครสนใจนะครับนี่นะครับมีพวก chocolate hypo หรือมีงูเยอะนะครับจาก
ก็เขียนอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ข้างบน
ก็เหมือนกันนะ
โอเค ดูไปเลยครับเป็นตามภาพสถานการณ์จากตากล้องของเรา The Giant Ball
นี่เดี๋ยว อย่างนี้อะไร
อันนี้ก็คือ Stranger Cloud นะครับ
Ranger Cloud
ใครต้องการตามหาอยู่นะครับนี่ครับ The Giant Ball นะครับนำเข้าส่งออกสัตว์เลี้ยง ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นแล้วช่วงนี้แต่ก่อนจะเป็นหมาแมวพวกสัตว์เลี้ยงทั่วไปใช่ไหมอนาคตงูบอลก็ทำรับส่งงานรับออกบงออกใบทุกอย่าง นี่ติดต่อมาที่ Head Town
ไปท่า relocation
อะไรอะ Relocation นะครับนี่หรือไปที่ The Giant Ball
ที่ DG คอมโบ
คือหลังจากงานนี้ก็คือมาสามารถสอบถามได้ถ้าคลิปออนช้าก็ต้องขออภัยด้วยเศษบอลถ่ายรูปงูสวยทีเด็ด เรามาดูกันเลยครับ นี่ เฉดบอลของเราเอง ปีนี้ที่เด็ดอะไรครับปีนี้ที่เด็ด
ครับ ทีเด็ดเด็ดตัวนี้ฮะ
นี่
นี่ฮะ
อันนี้คือ
อันนี้อะไรวะพี่แทน เหมือนเป็นพอสบุกี้ด้วยพี่
คือ
ODCV
ตัวนี้
HDG ฮะ
อ๋อไง นี่นะครับ
พอส
บอลจาก Shading นะครับเฉดเฉด อ่านว่าอะไรครับชาเดส
เฉด
ชาเดส นี่ครับ
เจ้าของไม่อยู่ซะด้วย
ใครสนใจ อันนี้ CMC คืออะไรครับ
อะไรฮะ
CMC
CNC อันนี้เป็นเกมให้เล่นลดราคาฮะเป็นส่วนลดฮะ
โอ้แต่ถ้าหลังจากคลิปนี้ออนไปไม่ได้อยู่ในกิจวันงานมีไปเสี่ยงไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันฮะต้องถามพี่แทน
อ๋อไม่ รู้เหมือนกันเฉย
แต่น่าจะ มีแค่ในงานฮะ
อ๋อแล้วนี่เฮเว่นกับใครอ่ะไม่ใช่กับเราใช่ไหม ใครอ่ะ
ของผมเองฮะ
อ๋อ
มาแชร์นะฮะ
The Little Heaven ใช่
Little Heaven ฮะ
อ๋อฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมกรง้เล็กๆฮะ
อ๋อ โอ เกี่ยวกับทำเกี่ยวกับหลักๆคือ
จะเป็น recessive ฮะ
สายไหน
recessive
ของสายทุกสีครับ
ใช่ใช่
ทุกสายใช่ไหม
ก็รวมๆเป็น double ก็มีเอาไม่ใช่อันนี้ของพี่แทน
อันนี้คือลูกงูปีนี้ของเราไม่ใช่ อ๋อนี่
ส่วนใหญ่เป็นอันนี้แต่มันยังออกได้ไม่เยอะเท่าไหร่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ในอนาคตก็จะมีพวก
อ๋อ
Ghost Clown อย่างเงี้ยฮะ DG Clown หรือว่า DG Ghost ก็มีฮะในอนาคต
ตามได้เลยมีเพจแล้วนะครับ
ได้ในเพจก็ตามชื่อ Little Heaven หรือว่าตามนี้เลยได้เลยฮะ
นี่ครับไปติดตามได้ไปนะครับเราจะมาดูกับกลุ่มงูบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กลุ่มนี้นะครับกลุ่มออสตานะครับนี่ผู้ก่อตั้งครับโอ้โหไง สวัสดี งู สุดยอด กลุ่มงูบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โอ้โห
รวมมากกว่า รวมเทพที่มาจุติ ผ่านอุปสรรคอันมากมาย เกิดกำเนิดเป็นออสตาบอลไพทอน นี่ของพี่นัทแต่พี่ หรือรวมหมดเลย
ไม่ครับผมของผมเอง
นี่ของพี่นัท
อะไรอุ้ยอะไรอ่ะ เขาเรียกกันถั่วแดง
ใช่
อะไรที่เด็ดพี่ปีนี้
โอ้ย Bookie Red Stripe
นี
น่ี่ Bookie Red Stripe
ใครสนใจ
Red Black Pastel Red White Crown
เละจริงไหมครับ
แน่นอนสิครับ
อันนี้คือของจริงแน่นอน pairing มี pairing มี
มีสิครับผม
pairing พี่ผมมีแน่นอน
มีใบซื้อนำเข้ามาด้วย
ดี แน่นอนครับ ใครสนใจนะครับพี่นารัชดา
All Star ballpython
นี่ เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ส่วนหนึ่งของออสตา
ใช่
ถ้าอยากติดต่อก็ติดต่อไปเลยที่ พี่นารัชดาหรือออสตาบอลไพทอนมีไลน์ไม่แชท นี่ เฮ้ยเก็บให้ดีๆต่อไปนะครับเรามาดู เม็ดเก่าลัดไม่ใช่เม็ดแล้วนะเม็ดถั่วแดงนี่บ้านใครพี่ของพี่ฟุ้งเหรอพี่
พี่ฟุ้งอินฟินิตี้
นี่ต่อไป Infinity นะครับที่เขาเกือบจะล้มเลิกไปหนึ่งครั้ง แต่ตอนนี้เขากลับมานี่ครับพี่ฟุ้ง Infinity นี่ครับ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปีนี้พี่ฟุ้งทำอะไรครับปีนี้
เน้นลาเวนเดอร์
เน้นลาเวนเดอร์
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ชอบเหมือนเดิมเกือบเลิกไปนะครับแต่พี่ฟุ้งก็กลับมา comeback นี่ดู อันนี้คือไอ้ที่ลองพื้นคืออะไรพี่
ถั่วแดง
จริงไหมเนี่ยพี่
ใช่ใช่ถั่วแดง
เมื่อวานพี่นัทมายืนเทอยู่
จริง
ซื้อถั่วแดงจริง
มันรับเก็บกลิ่นนะหรือไงพี่
ไม่
อ๋อแค่มาขับสี
สวยงามเฉยๆ แต่
อ๋อ
เพิ่งลองใช้ครั้งแรกไงแต่ก็ว่ามันขับสีงูดี
อ๋อ ขับสีแต่มันพวกกลิ่นพวกอะไรไม่เกี่ยวพี่
ไม่เกี่ยว
อ๋อเด็ดสุดของตอนนี้พี่มาโชว์ เด็ดสุดของ
ไม่มีเด็ดเลยปีนี้ <laughs>
<laughs> อยากเด็ดไปดูที่บ้านนะครับ โอ้ย โอ้
เป็นนี่ไง เป็นชุดที่เหลือลอก
แต่ได้เห็นแน่นอนปีในปีอีก2 ปีจะเป็นพวกเปลี่ยนหน้าพี่เพราะเติมมาแล้ว
ใช่ใช่ก็จะกลับมาเป็น lavender clown
ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ Infinity Mob โอ้โห นี่ครับพัสเน็กครับ
กำลังงงกำลัง
นี่ครับพัสเน็กมือธนู
อะไร
พี่มือธนูปะ
อันนี้ของพี่นัท
ธนูเหรอ
พี่เล่นอะไรที่พี่ยิงอ่ะ
ธนูไง
อ๋อนี่ครับพี่สั่งมือธนูหนึ่งบางแคเท่าไหร่ครับ
ธนูเพชรเกษม48
นี่ก็แบบ48ของแท้แน่นอน เหลือขายไหมเนี่ยพี่
ชมงูก่อนได้
เหลือขายไหมเหลือขายหมดแล้ว
เยอะ ทุกตัว
ทุกตัวคือเก็บ
ทุกตัวคือขาย
ติดต่อได้ที่พัสเน็กนะครับ
เออ
หรือว่าในกลุ่มออตา
ดู
ออตา
ก่อนดูงูดูราคาก่อน
โหดูดิ ดูดิโอ้ต่างชาติให้ความสนใจมากนะครับ
ก่อน ก่อนดูงูดูราคาก่อนครับราคาเล้าๆไปเลย
นี่ สามารถ inbox ได้
inbox ได้
โอ้โหดูดิครับโอ้โหมึงจะชนเขาทำไมล่ะ โอ้โหดูดิครับต่างชาติให้ความสนใจครับพัสเน็ก อ๋อนี่คือแต่ก่อนเขาชื่อว่า
Department of Scale
Department of Scale นะครับจะเป็นแบบว่าอะไรนะที่แปลความหมาย
อะไรนะ
ของมันคืออะไรแต่ก่อน
เหมือน เกล็ดงูอ่ะ
แต่ตอนนี้เป็นอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ Illusion Morph
เพราะอะไรถึงเปลี่ยนชื่อครับชื่อฟาร์ม
ชอบอ่ะ ชื่อมัน
ความหมายรอบนี้คือ
ภาพลวงตา
เอ้ยภาพลวงตา ภาพลวงตาที่เธอเคยหลอกฉันตอนนี้คือตาสว่างแล้ว
ตอนนี้ตาสว่างเลย
อ๋อ นี่นะครับงูของทาง Institution Mob นะครับนี่ดู ทีเด็ดของปีนี้คืออะไรครับของวิทย์
ดีทีคลาวครับ
ไหนครับอยู่ไหนครับ
ไม่ได้เอามาเอามาพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้ใครอยากมาก็ดู
ดีต้องรอพรุ่งนี้
ไม่ก็ไปติดตามหลังบ้านได้ขายครับไม่ขาย
แต่มีอะไรนะ
นี่แต่มีอะไรนะ นี่อะไรนะน้องทองนะจ๊ะเฮ้ยอะไรอ่ะ นี่แล้วตรงนี้ของเป็นโกด
อันนี้ของ
แล้วตรงนู้นนะครับ นี่เป็นของโกดคีเปอร์
นะคะกับกิจกรรมบริเวณงาน
นี่ ที่เด็ดของ
Bangkok Ball Python and Exotic Pet
แล้วเจ้าของไปไหนครับเจ้าของ
Expo
ไปไหนครับเจ้าของ
และในรอบนี้นะคะคือรอบที่
เจ้าของยังไม่มาเลย
ทำงานเหรอ
เราจะมา
กำลังมา
อ๋อ
Lucky Draw นะคะหรือว่า
ที่เด็ดของโกดคีเปอร์ปีนี้น่าจะไม่พ้น
มาแจกของรางวัลจากผู้สนับสนุนในงานของเราค่ะ
แมนดารินมีไหมโจไหมครับแมนดาริน
แมนดารินไม่ได้เขายังไม่เอามาเดี๋ยว
และตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในบริเวณ
พรุ่งนี้
มาพร้อมกับเขาอ่ะ
งาน BBF หรือท่านจะเดินช้อป
มาประกวดเหรอ
ไม่เดี๋ยวเขาเอามา
ปิ้งอยู่ในศูนย์การค้าซีคอนสแควร์
กำลังมา
เดี๋ยวรอถ้าอยากเจอตัวจริงนะครับมาเจอได้ที่ BBF
ศรีนครินทร์ก็ดีนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงของการแจกของเราเลยนะคะแล้วก็ร้านค้าของเราของในงานนี้ไม่ว่าจะเป็นอาร์ติกคลินิกนะคะ
5 Let's go อันนี้เรามาอยู่ที่ CM นะครับนี่ ดูครับดู มีทั้ง Fat Tail
Sexy Ball Python นะคะ Sexy Piggy Morph Maker สวนสัตว์พาต้า Killer Morph นะคะ
มีทั้ง โอ้โห สุดยอดสุดยอด
GS Ball Python February Reptile Reality
นี่ present present
Mega Morph นะคะ Living Room Project บ้านสัตว์ประหลาดนะคะ
present present
และร้านค้าอื่นๆ อีกมากมายขออนุญาตกล่าว Pied Python
นี่ปีสองสวัสดีครับ นี่ปีที่สอง
New Snake นะคะ Giant
ปี แรกมาออกปีครั้งแรกนี่ปีสองไงพี่
2FO นะคะ 24 ใช่ไหมคะ Albino Lizard Plus
นี่อันนี้ปีนี้ไม่อะไรโจพี่
โตขึ้นก็คงจะเป็น
Snake นะคะ Ghost Keeper
งูในสาย
นี่สายเหลือง
Sony Snake X Box นะคะ SS Ball Python
สายเหลือง ไม่ทำลายพระสงฆ์แน่นอนตรงนี้
Fisher Serpent นะคะ
สายเหลืองครับติดตามได้เลย
โอเบเรทายนะคะ
ก็เดี๋ยวปีนี้เริ่มมีพวกอะไหล่ทำเกลพวกลาเวนเดอร์เพิ่มขึ้นมา
Shady Bright นะคะรัชดา Ball Python
นี่
Ultimate นะคะ
เอาเรื่อง
เอาไปทำเกรล
ของ Luxury Ball Python นะคะ Sand Rice Ball Python นะคะ
สนใจไปติดตามได้นะครับ
Snowball
Albino Lism ฟาร์มนี้ไม่ต้องพูด
อาร์ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าสู่
ไม่ต้องถาม ก็คือฟาร์มพี่ก้อนเอง <laughs> ไม่ได้
ช่วงเวลาสำคัญที่ทุกท่านลอยคอ
อันนี้คือโหรู้อยู่แล้ว ฮีโร่
รอคอยนะคะ
รู้อยู่แล้วฟาร์มนี้
นั่นก็คือ
ใครสนใจ
กิจกรรมการแจกของรางวัลนะคะสำหรับวันนี้รวมทั้งหมดมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะคะ
อยู่สวนจตุจักรขายดี ตุนบ้านสับประหลาดโอ้โห ดูดิขายดีไม่ดีจึงขายหมดไม่เหลือซาก
นะคะ และ
ไง
ของซิลเนียต่างๆมากมายรวมไปถึงตู้อะคริลิกและบอล2 ตัว TS Ball Python บอล3ตัว
โหแล้วไฟกระพริบอะไรวะเนี่ย ต่อไปเราไปเจอเลตี้บาไมทอน
The Giant Ball นะคะงู3 ตัว
ทุกคนอาจจะ มีงูตัวแรกจาก
Super Leaf Ball Python นะคะงู1ตัวแล้วที่เปิดขวดน้ำเด็ก 5 ชิ้นนะคะ
เพจนี้ ใครสนใจ งูดี
ตู้อะคริลิกนะคะสีอะคริลิกแล้วก็ส่วนลด
อะไรดัง
50 รางวัล Infinity Box เสื้อ 3ตัว
โอ้โห ไม่รู้จะ โชว์ตัวไหนอะ ติดตามไปได้นี่ครับเลตี้
4ตัว 4 ตัวไปจากราคาที่มาจัดกิจกรรมในงาน B-Wave
สุดยอดสุดยอด
ครั้งที่ 5 นี้แสดงตัวอยู่บริเวณ
เด็ดสุดวันเนี้ย
เด่นสุดเหรอ
งาน B-Wave เพราะ
ก็ผมนี่แหละครับลูกหนึ่ง
เรา กำลังจะจับแจกของรางวัลนั่นเองนะคะ
ตอนนี้มันกล้าพูด
ซึ่งในวันนี้
เด็ดสุดคืออะไรเฮ้ยทำไมอยู่ข้างล่างอ่ะ
รางวัลที่เราจะจับนะคะมีทั้งหมด
เอามันตัวเด็ดไปอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย
กี่รางวัลคะ
ฮะ
ตัวเด็ดอยู่ข้างล่าง
กี่รางวัล
เอาประกวดไง
200 รางวัลหรือแม่
อ๋อเฮ้ยแต่เขาเห็นหรือเปล่า
กี่รางวัลคะ
เห็นได้เหรอ เห็นได้เห็นได้โอ้ยมาโอ้โหอ๋อตัวนั้นนี่หว่า
อ๋อรอคนสุดท้ายนะคะนับถอย
นี่
ใช่
หลังค่ะจะ
ที่ใครเห็นนะที่เท้าลงนะว่ายังไม่ลอกคราบอ่ะไอ้คัดอะไรนะเฮอริเคนอะไร
ยุติการลงทะเบียนแล้วนะคะนับถอยหลังค่ะ 10 ใครไม่ลงทะเบียนเรียนเชิญค่ะ 9ใครยังไม่ลงทะเบียนหน้า
ไซเปฮันนี่อะไรป่ะ
Hurricane Carnage
งานเรียนเชิญได้เลยนะคะ เราจะจับแจก ของรางวัลค่ะ
Hurricane Carnage Cypress Spot Rose YB ข่าว
อุ้ยสวยว่ะ
ของเราคือจับแจก
เชี่ย
ให้ท่านไปรับที่บูธกิจกรรมได้เลยนะคะท่านสามารถ
เดี๋ยวรอตอนประกวด
เข้าคาบ
พูดคุยกับเจ้าของรางวัลได้
เร็วอ่ะ
นะคะ
หยอก
ได้งูมาต้องเอาตัวไหน
หยอกตัวนี้คือไม่เก็บแล้วยังไม่ขาย
ต้องถามเขานะคะ
ขายไม่เก็บ
เอาตัวเก็บมีไปแล้ว
7
ตัวเก็บมีแล้วตัวนี้ขาย
6
เอามีตัวที่สวยๆนึงที่มันแบบ
ลงทะเบียนทันไหมทันไหม 5 นับถอยหลังนับถอยหลังลงทะเบียนนะคะ
สีเยอะก็ได้นะที่ไม่ได้ลายขนาดนี้แต่มันแบบ ใช่ไหม
มี
4
ใครอยากดูนะ ติดตามที่เพจเลตี้ขาย
เราจะแจกใครบ้างสุ่มเลยใช่ค่ะ
ทักมามีขายอยู่
ไม่มีราคาด้วย
140,000
140,000ถ้าถูกใจอะต่อได้ไหมแบบต่ออย่างเงี้ย
ไม่ต่อไม่ลด
จริงเปล่า
เอ้ยไม่ลดตัวนี้ไม่ลด
นี่ ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ด้วย
โอ้ยทำเร็ว
2
จะไปแหล่ไม่ไปแหล่แล้วตัวนี้
จริงเหรอ
เดี๋ยวรอเขาตัดสินใจแป๊บหนึ่ง
อุ้ยเอาเรื่องว่ะ
1ลงทะเบียน
กลุ่มโซนะครับนี่กลุ่มโซที่เป็นรวมการรวมตัวระหว่าง
มีความสวยได้ยินว่าเวทีใหญ่ หรือจะตรงนี้ได้หมดเลย
Snowball Overdose
แต่ตรงนี้คนมุงมากเลยนะ
แล้วก็ Living Room นะครับ นี่ มาดูกันเลยครับครับโซจริงครับโซ คนละโซคนละโซนะอันนั้นโซจิตวิญญาอันนี้โซขาย
ตรงนี้ได้นะคะโอเค มาตอนนี้นะคะ
โอ้โหเป็นไง ของอะตอม Snowball นะครับกะหยก Snowball
รางวัลพร้อม หมดแล้วรางวัลพร้อมไหมคะ อ่อนแอมากอีกไม่แจกค่ะ เนี่ยผมยังไม่ตื่นเต้นอยู่เลยว่า
ฟาร์มนี้นะครับเอ้ยกลุ่มนี้นะครับ
คนแจกของ
รับทำ shipment นะครับในการนำเข้างูนะครับจากต่างประเทศ
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะน้องมะม่วงนั่งกินตรงนี้เลย
นี่ ใครสนใจนะครับ capture แคปจอแคปใจ
มา ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
ติดต่อไปได้เลย และที่สำคัญนะครับ กลุ่มโซนนี้นะครับ นี่มีเสื้อใหม่ ขายเฉพาะในงาน แต่ถ้าคุณอยากได้ก็คือไปติดต่อหลังงานได้เลย จริงๆก็อยากจะหยิบเสื้อมาสะบัดให้ดูแหละ เฟบูลัสนะครับ นี่เป็นของ IFC จากประเทศอะไร เซาท์แอฟริกา มีงูมาโชว์บางส่วนนะครับ ไปติดตามได้เลย ชื่อเพจตามนี้
ตัวเลขของ
<coughs> เจ็บคอเลยกู
บรรจุลงไป
นี่ Ultimate Morph นะครับ
วงล้อหันษานะคะ
นี่แล้วมาอีกหนึ่ง
115
นี่ แล้วก็มาอีกหนึ่งฟาร์มนะครับ ฟาร์มขายเต่าซูกาต้านะครับเอ้ยไม่ใช่ครับเขาขายงูครับ อันนี้คือ
มีงูด้วย
ชื่อฟาร์มว่าอะไร
เลยนะนะคะ
Double S
เออกูนึกว่าจะพูดถึง S เมื่อกี้ Double S นะครับ นี่นี่ ของแฮมนะครับ
แต่รู้ว่ามี
ทีเด็ดนอกจากงูยังมีอะไรนะ
มาไก่
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มมีม้า ไม่ได้ม้าที่ดูดนะครับ
ม้าขี่
ม้าขี่ ใครมาตามหาติดต่อ Double S แล้วไม่ติดต่อซื้อม้าหรือขี่ม้าไม่มียังเป็น pied อยู่เหมือนเดิมไหม
ก็คือตัวเมีย
นี่ pied แล้วก็ exotic อยู่ไหม นี่
ปีพี่กว่าจะได้
5 ปี ความรู้สึกเป็นไง5 ปีทำได้
5 ปี
ขายไปเนี่ย
ยังก่อนขอประกวดก่อน
นี่5 ปี
ได้ตัวเดียวเองไงพี่สามแม่สามแม่หลุดมาตัวเดียว
เป็นไง5 ปีเออรู้สึกไงแบบทำได้แล้วเนี่ยเอออยากรู้อุ้ยโทษครับโทษครับ
ใน5 ปีรู้สึกยังไงอะพี่
ใช่ที่ทำได้
จะทำอะไรต่อ
วุกกี้
อาจจะเป็นความสุขของผู้เรียนทุกคน
ใช่ใช่ก็หาโปรเจกต์ใหม่
อ๋อ
ปีนี้ก็เลยมองเพิ่มแบบทำโค้ดอะไรต่างๆแต่ยังพัฒนา clown pied อยู่เหมือนเดิม
โอเคครับครับ rack ที่ทุกบ้านต้องมี แบบคิดค้นพัฒนาการมาตลอดเลยแล้วเวลาไป 10 ปีกับ ST อ่านว่าอะไรวะ ST Reptile นะครับ ของพี่โต้งนะครับ มี rack งูดีคุณภาพอะไรนะ
เซเลบไทย
เออเซเลบไทย ST ไม่ได้เหรอเซเลบไทยนะครับกับ rack ดีมีคุณภาพ นี่นะครับ ราคาถาดตามนี้เลยเผื่อใครสนใจ ทุกคนมีปรับให้แล้วนะครับ อันนี้สามารถเลี้ยงลูกงูได้ยันถึงประมาณ
ตอนนี้ท่านอยู่ที่
800 800ป่ะ
โล
ไม่ถึง 800
ถึง
พี่โต้งนี่ถึงป่ะ นี่ลูกงู800 900 มีแบบ ใสก็มีที่ไม่มีนะมีแบบนี้ขุ่นหนึ่ง แล้วก็แบบนู้นนะครับ สนใจก็ตามราคานี้เลย
ผู้ลงทะเบียนของเรา
แล้วก็พอขยับไซส์มาหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้โลหนึ่งเฮ้ยมาถ้า insert ใกล้ๆดี อันนี้โลหนึ่งแบบมีหลุมก็ไม่มีหลุมนะครับ โลหนึ่งถึง2โลใช่ไหม ถึง2โลนะ มาดึงได้น้อง
แรกมี
นี่ แต่ถ้าคุณไม่พอใจ อันนี้ยาวเลย อันนี้เป็น45 45 นะครับ นี่ 45 ราคา 55 พี่อันนี้อ๋อมันไม่45เป็น12 36แล้วก็55นะครับใครสนใจ ติดต่อไปเลยเซเลบไทย
เป็นสเปรย์น้ำยาทำความสะอาดนะคะสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ช่วยดับกลิ่นแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียค่ะเพื่อทำให้งูในบ้านสะอาดมากขึ้นต้องมีตัวนี้ค่ะเซนโปคีน
นี่ นี่ขอบคุณครับเซนโอคีนนะครับ พี่วอกนั่นเอง นี่ดูครับ นี่ แอบถ่ายลองถ่ายงูไหมพี่แอบถ่ายงูนะ ข้าวมันไก่อร่อยครับ เอาเจ๊งเหรอพี่จริงเหรอ อ๋อตอนที่ไปคือปิดคือเลิกแล้วเลิกบ่ายสอง อ๋อ เมจิกม็อบน่าจะเป็นอีกหนึ่งบ้านนะผมก็เพิ่งเคยเห็นเขามาออกบูธปีแรกนี่
ที่เลี้ยงมุกเลยนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
เมจิกม็อบนี่ โอ้โหสุดยอดป่ะโอ้โหไม่ผิดหวังกับตากล้องนี้ แล้วเราก็มาต่อเนื่องด้วยกับนี่ครับนึกถึงบานาน่านึกถึงเขา Super Red ballpython นี่ ไง
สวัสดีครับ
ครับ
นี่ดูง่าย
นี่ดูง่ายนะครับนี่ มายกไปได้เลย คือคุณไม่ต้องมาเปิดกล่องเอากล่องไปกลับได้เลย เป็นไงโอ้โหไม่ต้องแบบนิวมีรูปงูให้ดูตัวจริง ปีนี้ที่เด็ดสุดคืออะไรพี่ฤทธิ์ครับ
เด็ดสุดก็รอตอนประกวดเจ้
อุ้ย อ๋อ คือตัวที่เด็ดไม่โชว์เนี่ยครับเป็นประกวด คงไม่พ้นรู้อยู่บาน่าแน่นอน ไม่ใช่บาน่าพี่
บานาน่า
เตรียมตัวได้เลย ปีนี้ออกบูธปีแรกด้วย ใช่พี่ เป็นไงพี่ปีแรกจากคนที่แบบมาเดินในงานแล้วมาออกบูธพี่
ดีจริงๆก็เหมือนมาเจอแฟนคลับนะ หลายคนที่เขาเคยตามเราอะไรเงี้ย
ตกปลาเหรอกับตกปลา
ใช่งูสิ
โอเคแฟนคลับงู
เขาก็มาเข้ามาทักกัน
ครับ
มาดูตัวจริงบางคนแบบแต่อย่างคนที่ดูตัวเนี้ย เห็นอยู่เขาดูจากในเพจเห็นรูปแล้วก็มาดูตัวจริงเนี่ยกำลังแบบเคลียร์กับที่บ้านอยากได้กลับบ้าน
อ๋อ ก็คือ ลงคิวไว้ก่อน
ใช่ หลายคนก็แบบเห็นบานาน่าบางตัวอยากเห็นว่าตัวจริงเป็นไงก็มาเจอกันเข้ามาทักกัน
เจาะลึก exclusive กับคนที่ ลึกกับบานาน่าจริงๆนี่กับพี่ฤทธิ์ครับซูเปอร์ฤทธิ์ ballpython นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลองให้ดี โอ้ย
ค่อยไปตัดเอาแล้ว
เรื่องกระจอกทำไมโอ้งูแปลกๆผมไม่เคยเจอเลยว่ะ แต่ไม่รู้ไม่มีเสียงวะเนี่ย เฮ้ยต่อไป เฮ้ยงูแปลกเยอะว่ะยังไม่เคยเห็นเลยว่ะ อ๋อมันคืองูพิษหมดเลยนี่ว่ะใช่ไหม ใช่ไหม
มันไม่เปล่าพี่ดูดีๆก่อน
ของสาวนี่แดงไม่ดิ
โอ้พี่มัน
horned viper มันโผล่
มันมีเสน่ห์แต่มันน่ากลัวไว้ไหนพี่
เป็นงูที่แบบค่อนข้าง
นี่ก็อยากกลับมาเลี้ยงไง
อันนี้ก็ประมาณกระปัง
ต่อ
Luxury Ball Python นี่ นี่นี่นี่ขออนุญาตถ่ายนะครับ มีทั้งอันนี้คือรู้ไหมครับคืออะไร
LPG ครับ
นี่ไม่ใช่ที่กำลังมีอะไรเนี่ยชายแดนไม่ใช่นะ
แก๊ส
อะไร
แก๊ส LPG
กูมาถึงชายแดน
อ๋อ
อันนี้ลูกงูปีที่ทำได้ครับ นี่
แล้วก็มีรับมาด้วยแล้วก็ทำด้วยครับ
ชื่อตามเลย Luxury ballpython นี่ปรับสิ่งจริงๆกระพริบกระพริบปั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 บ นี่ครับใครสนใจนะครับ มีเพจก็คือตามนี้เลยครับ Luxury นี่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  มีทั้ง คุม shark ไวไลท์เหรอใช่ไหม
ไว
เฮ้ยนี่ นี่สวัสดีครับ
ตัวนี้อยู่กับผมปีนี้ปีที่ 11 แล้ว
โอ้โห
ครับผม
ตัวเมียตัวผู้ครับเนี่ย
ตัวเมียครับผมเป็นแม่พันธุ์ด้วยครับให้ไข่มาสองคอก
เห็นไหม นี่ครับเลี้ยงมา11 ปีไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่เลย ไซส์แบบดีๆ สุขภาพแข็งแรง นี่งูตัวแรกใช่ไหมครับหรือว่า
เป็นงูไม่ใช่งูตัวแรกสุดแต่เป็นงูบอลตัวแรกเลย
อ๋อแต่ก่อนหน้านี้คือเลี้ยงอะไรครับเลี้ยง
คอนนิดหน่อยเองครับผม
อ๋อแล้วทำไมถึงปรับจากคอนที่เป็นพวกงูสีมาเป็นแบบเป็นงูใหญ่แบบงูบอลเนี่ย
ไม่ได้เชิงปรับแล้วครับพอดีบ้านตอนนี้ก็ยังเลี้ยงคอนเลี้ยงที่จริงผมเลี้ยงหลายอย่างมากคอน ball king milk boa white lip อย่างนั้นมีเหมือนกัน
อ๋อ
เลี้ยงนานาชนิดเลย
ก็คือเพจนี้เลยก็คือ
วอลไลฟ์คลับครับผมเป็นเพจที่ใช้แบบโพสต์งูอะไรต่างๆ แล้วผมก็จะมีเป็น TikTok ที่ใช้โพสต์แบบเกี่ยวกับสัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงแบบนั้นด้วยครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นใน YouTube เนี่ยผมจะทำเป็นคลิปพวกแบบ แนะนำสปีชีส์งูไทยต่างๆ อย่างตอนนั้นน่ะผมจะมี
เอาแบบเชิงลึกเลยใช่ไหมครับเชิงลึกเลย
ก็จะเป็นเชิงแบบลักษณะต่างๆ เขตแพร่กระจายอาหารพิษอะไรแบบนี้ครับผมอย่างตอนนั้นก็จะมี intro ก็สวัสดีครับ อยู่กับรายการยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Snake of Thailand อยู่กับผมผู้ดำเนินรายการภูมิชาครับประมาณนี้
นี่คือที่ทำได้ปีนี้ใช่ไหมครับ ที่ทำได้ปีนี้ใช่ไหมพวกนี้
ครับผมอันนี้เป็นลูกปีนี้ครับผม
นี่ ใครสนใจนะครับ ไป inbox ก็ได้ถ้าไม่สะดวกมาหน้างาน เฮ้ย นี่โนหนึ่งลพบุรี ฟาร์มโนหนึ่งลพบุรีนะครับ ปอน ball python นะครับ นี่นี่ดูดูดู นี่ อย่างสวยครับนี่ปีนี้กล่องใส่กิ้งไม่ใช่
และที่นั่งกันอยู่นี้นะคะ
เดี๋ยวให้เขาขายไปก่อนให้เขาขายไปก่อน
ลองดูอยู่ค่ะ
นี่นี่เฮ้ย insert ไปน้อง insert ก็ได้ครับเฮ้ยนี่อะไรอ่ะฟอสซิล
ชื่อยาว
ไม่ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย เขากำลังดูอยู่
พี่รู้พี่ชื่ออะไร
เฮ้ย โอ้โหนี่ครับ สวยงาม นี่
คุณกิตกวินอ้าวปรบมือ
เป็นงูที่ทำเองหมดเลยครับพี่ ทำเองหมดเลยครับงู นี่ หุย
พี่เลี้ยงงูไหมคะ
หุย
เลี้ยงสิ
โอ้ลูกพอครับปีนี้
ให้ฟรีก็มีบ้านนี้ด้วย
ใครสนใจนะครับ
อุ้ย
เพจนี้เลยไหมพี่
ใครอยากบูลลี่หนู
อันนี้เพจ
หนูนอนน้อย
อ๋อ แล้วของพี่อะครับ ของพี่
อยู่ลพบุรีเหมือนกัน
อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหลือกี่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ